รอฟังเสียงสัญญาณนะครับนะ หนึ่ง สองสาม เออโอ้โห ครับ โอ้โห ว่านทับก็มีตามหัวตามหัวตามหัว โอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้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 มานผู้มานผู้มาน โอ้โห ครับพี่น้องโอ้โยเลย เป็นได้พานป่วยดอกนี่
ได้การครับถึกใจ
เกือบเครื่องกระสอบปุ๋ยไปแล้วเนาะ
แม่นครับ
โอ้เงินค่ารถมาแล้ว โอ้โห เฮ้ย นี่ครับ โอ้บักสามสิบกว่าผู้เลยเด้อ
หมดแล้วก็
ที่เดิมนะครับแต่เป็นอีกหนองหนึ่งนะครับ
สวัสดีพี่น้องป้องปลายสุภูสุคนนะครับนะอ๋อเมื่อนี้ก็ได้เลิกงามยามดีแล้วครับหยุดงานนี่แล้ว มาเมาหนองครับ ห้าร้อยบาทนะครับนองนี่
เฮียใหญ่ลูกไม่ได้เลย
ฮะ ว่านสงสัยสิว่านสามคนเท่านั้นนะครับนองนี่ครับน้อยๆนี่ครับโอ้ยตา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 ย ห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง รอฟังเสียงสัญญาณนะครับนะ มาแล้วครับ
หลายอยู่จะไม่ต้องลงไม่ต้องลง
หัวลงเบิ่งน้ำซื้อหัก
เฮาเดินทางมาไกลเนาะมันก็ได้มาแล้วก็เต้าแล้วถึกๆหนึ่งเนาะห้าร้อยเนาะ
หมดแล้วก็
บัตรบัตรละพันบัตรละพันยังเอาเนาะ
กับบัตรละ
อันนี้นะครับนองนี่ ยังบ่เคยมีปรากฏการณ์นะครับห้าร้อยนะครับ
จะเอาเนื้อบุเอาน้อยเดี๋ยวนี้
โอ้ย
เนื้อจะไม่มองกว้างได้ น้อยแล้วนี่ฮะ มันคอยสะหกโซ่ได้
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งครับผ่าน ทีมงานเฮา ยืนซื้อๆก็เต็มแล้วครับ
พอคอยหกโซ่นะ เอาทางผู้เด็กกับผู้ผู้ ประวัติศาสตร์ห้าร้อยบาท
บ่เคยเกิดขึ้นบ่เคยเกิดขึ้นเลย
เด็กฟังนี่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 ฟังนี่ฟังฟังสิเดี๋ยวผมจะไปอยู่เนาะ
ห้าร้อย อืม
บอกให้มันได้เดียวนะมันได้
นี่นะครับ นี่ก็เป็นวิธีของ
มันคนละพื้นมันพอดีเลยนะ
เซียนหาปลานะครับ
สาม ต้องการ
บาทแรกแห้งมาก็ลงไปเทสน้ำว่ามันเลิกขนาดใดนะครับนะ
กินเหล้าสักก้อนค่ะ ถ้าถ่ายคลิปกินเหล้าก่อน เอาหนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางนั้นมือ
แห่ขึ้นซอกซะก่อน อ้าวขึ้นซอกขึ้นซอกขึ้นซอก
ก่อนกินเหล้าก่อน
ขึ้นซอกฟังเสียงนับ แมงกีนะก็เดินผ่านไปนะครับแป๊บน่าเห็นบ่ครับ
มามามา
เดี๋ยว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 ยังบ่พร้อม
หาแล้วไอ้ตู้ควางลงจากจากลิ้นมาได้ไกลเด้อ
โอ้ยว่าไป
ควางลงมาเฮินแห่ลงน้ำ
ตอนนี้กำลังอุ่นเครื่องอ้าวขึ้นซอกแน่
ลูกพี่เอาก้อนแม่ลูกพี่ฮะ
ฟังเสียงนับฟังเสียงนับ หนึ่ง
เอาเลยแล้วพี่ปล่อยเขาบอกเอา
สอง สาม เออโอ้โห ครับ
ไรเฮ บังบังเลเฮเยอะจะไม่ได้กิน
โอ้โห ว่านทับก็มีตามหัวตามหัวตามหัว โอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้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  ผู้ผู้ผู้
เอาไหมนะผมเด้อ
เดเดไหมนั่นนะใกล้ใกล้ใกล้ข้างล่างนะ
เราเอาขึ้นได้ก่อนบาทแรก
อืม มีแต่โอรสมันเนาะ ตอนนี้แมงกีนาก็อยู่ฝั่งพุ่นทั้งสองนะครับนะ
ป่วยดังเลย
ว้าของพี่ป่วยขึ้นไปลึกเหรอ
อืม
ตายแล้วของเรา พี่เฮเยอะว่ะ ดอกเดียว
อืมมาเบิ่ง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 ครับ เพิ่นผู้หมานผู้หมานผู้หมาน โอ้โห ครับพี่น้อง
ปล่อยปลาลายแต่ปลาแล้วยังน้อย เออ โอ้ยเดี๋ยวผมขึ้นไปพูดละ ดึงเจ้านี่
เดือดร้อนกระด้งเคิงบ้านห้วยไปใหญ่แล้วมือนี้ ตากแห้งตากแห้ง
นี่อยู่มันอยู่นะ
ขัดสิไปทางพานป่วยปัดเสียดายพานตั้มมันนี่ครับมาเบิ่งทางพานตั้มก่อน เฮ้ นี่แล้วครับ คาดว่าจะได้โทรมาหาเมียจองกระด้งแล้วครับตากแห้งแล้ว
โยพี่ละว่า บัตรพัน
บ่ได้กดดันนะครับนะบัตร บัตร น้องนี่ห้าร้อยครับคนละร้อยนานนานนาน นั่นก็เป็นซิปผู้ครับ โอ้มาเบิ่งคนมานสุดผู้ครับโอ้โห
โอ้ย่างผ่านเลยเนาะลูกพี่เนาะ
เต็มแห่เต็มด่างอันใดอันอันอันใดฝีมือบ่เป็นตากะสิได้ย่างกายไปนะครับนะ พี่ละครับมาเบิ่งพี่ พี่พี่ปอ โอ้โยเลย
มาแลกคุ้ม
เป็นไดพานป่วยดอกนี่
ได้การครับ
เกือบเครื่องกระสอบปุ๋ยพุ่นละเนาะ
แม่นครับ
โอ้ฮะ
อันนี้นะมันสิแก้คันนะ
แม่นบ่พอได้แก้คัด
สาม
อือหือ
ตัวหานนะป่วยว้าว
อันนี้นะ
นี่คือบาทแรกนะครับพานกบาทที่สองก้อนหมู่เลยนะครับ
โยเฮน้อยเนาะกระทำเร็ว
ช้าอยู่ใหญ่นะครับโอ้โห พี่น้องเอ้ย
กระทำมือ เราปล่อยปลาน้อยปล่อยหลาย
พานกเซียนยังคือเก้าครับ คนอื่นนี่ไม่ได้อยู่ในสายตาผมแหละได้สองตัวก็คือที่ได้ถ่ายแล้วพอมาแล้ว เสียเงินค่ารถมาแล้ว
พี่ป่วยสู้สู้
โอ้โห
ป่วยไม่เลย
บาทเดียวก็คุ้มเลยลูก
ว่าแล้วครับ
บาทเดียวคุ้มเช้าหึ้น
เอาเอา หันหันก้นจะไปทางพุ้น หันหน้ามาทางพี่
เจ้ากับมึงไม่ค่อยเอาปลาทางพี่
มันย้อนแสงมันย้อนแสงทางพุ้น
เก่งเอา
เฮ้ย อืม ป้าจดลิขสิทธิ์ซะบ่นี่เหรอ คือฝีมือคือ
เทื่อหน้าน่ะไผมาถ่ายเชียร์ค่ายกระเพน่ะนะเฮ้ย
สบาย ขาลิขสิทธิ์เนาะ
เออ
โอ้ยจะว่าปานนั้นเจ้ารอดจากมือเมียเจ้าซะก่อนละ
อันนั้นนั่นล่ะแต่ว่าเมื่อเชียร์ค่าเมียนี่ล่ะมันสิเจ็บ
นาน โทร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 บอกเมียเจ้าเด้อ
เจ็บปวด
กระด้งสามผืนมามื้อนี้นะตากแห้งตากแห้ง โอ้โห พอดีพอดีเฮ็ดปลาแห้ง
ปลานี่ละเบ้อความจริงกับปลานี่ละปลาตลาด
อืม
ขายง่าย นี่ปลานี่ตลาด โอ้ไปแล้ว
โอ้ ย เฮ็ดใส่คนบ่ได้แท้เนาะทิ่มซื่อๆก็มีเนาะ
ถ่ายไว้ไว้หน้าปก เอาตั้งเดียวบ่ลงหน้าปก เฮ็ดนั่งเจ๊โก้ไก่หามแป้นออก ช่างป่วยบ่เฮ้ย
สร้างป่วยดิ
ตอนนี้เบิ่งๆครับเพิ่นใส่แห่จักเส้นนะคือแห่นะ
สามเส้น
สามเส้นจักซอก จักซอกจักซอก
โอ้ของปูก็มีนิดน้อยตีมักลาอยู่ปลา
ฮะ
หกหรือเจ็ดซอกนี่ล่ะ
หกหรือเจ็ดหกถึงเจ็ดซอกนะครับหวานแล้วครับ เหลืออยู่สามซอก
ที่เหลือยุ่มไว้
แห่แห่หกเจ็ดซอกหว่านไปเหลือสามซอกนะครับ
ยานยานหมูว้าว
เฮาก็สิไปทางพุ่นนะครับนะ เอาสิมาทางนี้นะครับนะเซฟโล มาเบิ่งบรรยากาศของเซฟโลนะครับนะโอ้ยพี่น้องพี่น้อง
รอตาแฮครับ
ก็มาเจอแมงคีนาอีกตัวนึงครับเก็บปลา
สเล่าสเล่า
อืมปอทิมให้เลยเนาะ
รู้บ่ตาแฮเลยปลาน้อย
นี่นี่นี่ครับ โอ้บักสามสิบกว่าผุนเลยเด้อ ดอกเดียวบ่นี่
ดอกเดียวครับ
ดอกเดียวนี่ฮะอุ้ยอะเนี่ยพี่น้องเอ้ย อืม อืมหืม อย่ายังสูงหลายเขาคนได้ได้สองตัวเด้เขาก็สิเว้าใส่กัน ยังบ่หมดอยู่ ขึ้นเผาก็มีขึ้นจอมก็มี ปัจจุบันโถ พี่น้องเอ้ยเกือบได้ซอสเด็ด ใส่ใส่ยังมึงนุ่งบาทเดียวฮะ ปอป่าพี่น้องก็ใส่น้ำเทใส่น้ำนู่นล้างน้ำล้างน้ำล้างน้ำ
งมไปได้เหี่ปลาน้อยกันละ
โอ้ยคอยเห็นชนะปลา
เอามือเตาะก้นมันขึ้น
เออโอ้ โห ไหลลงลุดหดบลวกบลวกบลวกขึ้น
อ่าหนึ่งสองสามปึ๊บปึ๊บเออโอเค ปอครับนี่ยังยังกองอยู่เด้อพี่น้อง เซฟโล
มันมีปลาข้อใหญ่
จานวันบาทที่สาม เซฟโลยังบ่บาทแรกยังเก็บบ่หมด ฮู้ฮู้ฮู้เฮ็ดปีสังอยู่นี่ ป้า แห่นี่จักเส้นครับจักเส้น
ห้าเส้นครับ
ห้าเส้นเนาะ ตึกปลาคอก็ได้เนาะ
ได้ครับ
อืม คำมันติดแม่นบ่
ถ้ามันติด
ก็แต่แต่ละมือมาส่วนมากส่วนมากเด้ซะ
บ่ค่อยติดครับ
เมียเมียเมียเด้เป็นอะไรให้อยู่บ่
โอ้ย เกมอยู่ครับโซ
เกมเกมเกมย้อนป่านี่บ่
เกมย้อนนั่นบ่ทำกันบ้านครับ
โอ้เอาแหงไปตึกป่าเนาะ
ครับผม
โอ้ย เบิ่งจันวันครับอันนี้เบิ่งจันวัน เบิ่งจันวันนะครับนะอันแมงขี้นาคก็นั่งอยู่เทิงเสื้อขาวๆนั่นนะครับเท่าๆนะ ยังปกติ
แจ็ค มึงไป
เอาเอาเป็นมือสำรองเป็นไรอย่าไปว่าแมงจีน่าเขา
ดึงไม้มึงไปก่อนไป เจน
โอ้โหพอได้อยู่ โอ้โห ผู้ใส่โลผู้
เดี๋ยวดึงไม้
ป่วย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 นะครับพี่น้อง
หัวใจมือมาเว้ย
เอ้ย มีเสียงมีเสียงมีเสียง เอ๊ะแต่แปลกกัน อันนั้นนะอัน บ้าวบี้คือบ่ไปถ่ายป่วยมือนี่เฮ้ยเป็นอะไรพิษกันบ่ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว
เมื่อไหร่แจ็ค
บ้าวบี้คือบ่ดูแลป่วยแน่มือนี้คือบ่ไปถ่ายป่วยเลยเป็นอะไร บ่เอา ปอ
ต่อแป้
เซฟโล ฮะคือทิมลงไปนี่ เออโอ้เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปานอยู่ริมดิ่งนี่
เจ้าเลียวเห็นบ่หรือไหนไหน
โอ้
อืม
ความจริงซะนี่แล้วก็เป็นตัวอุ้ยผู้
ไปแล้ว
อยู่แห้งที่ตัวนี้
ไปแล้ว
คือมันดึงแหละเธอหนึ่งนะ
เซฟโลเบิ่งเซฟโล โอ้โห ใส่ใส่ใส่
บ่คอบ่คอ
ปลาคอ
โอ้ย
โอ้ ยปลาคอ เซฟโลได้ปลาคอโอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่น้องโอ้โหโอ้โหโอ้โหน้องนี่ โอ้อีกแล้ว
อ่ะยัง
บาทที่สองนี่นี่เนาะ
บาทสองครับผม
พอแจวอยู่ ฮะนี่ครับก็เป็นวิถีชีวิตนะครับนะ เพิ่นเว้าน้องนี่บ่เป็นตาห้าร้อยโยห้าร้อยก็เอาแล้วมาไกลอะไรเห็นได กลับเมื่อเมียก็ให้น้ำมันรถก็เติมมาแล้ว อืม อืม เอาให้รอดซะก่อนมื้อนี้ครับห้าร้อยนี่
เอ็ดโพสโพสลงมา น้องห้าร้อยปลาเบิ่งเอา
อืม
ปลาห้าพันมาพลาด ห้าพันปลาห้าร้อย ตีตีตีน ตีตีตีน
ผ่านตั้มผ่านตั้มก็ยังตีประคองอยู่ช่วงนี้ เพราะว่ามีดาวรุ่งลายแล้วช่วงนี้ ลายมานองนี่รถ นอง แต่ละนองมานี่ผ่านตั้มนี่พิลึก เออ เอาแล้วครับจวดนั่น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 
พอพี่เอาปะโคตัวนั้นอยู่ด้วยนี่
ได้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 อยู่แล้วปลาข้อตัวนั้นมัน
แล้วมันมีอยู่ปะโค
เป็นยังพอจะง่วมพอ
เบิ่ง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 วงสวิงป่วยเด้อครับเด้อ
นี่จ่ายผู้เดียวเป็นบ่ห้าร้อยฮะแล้วป่วยคอตึกผู้เดียวบ่ป่วยว่าเมื่อแม่ ห้าร้อย คอตึกผู้เดียวเลย
ไปละ อยู่แต่ขี้ตม
เอาแล้วครับ โอ้โห
โอ้ส่งนี่ไปเลยวะทำอะไรก็ดูดี ริมลิงค่าขนาดตัวนี้ฮะ
เออ
พอมาได้สั้นเดียวลูกพี่
ทำอะไรก็ดูดีไปหมดเนาะ
ริมลิงริมลิงสวย ตอนนี้เซฟโลของเขานะสองบาทนะครับเขาได้สี่ห้าบาทแล้วว่านนะครับ
โอ้ยตามมาคนนี่
โยเฮ้ยไงลังนี่
หารห้าสิบบาทฮะพอแล้วพอแล้วโอ้ยบ่บ่โลบ่ปูไอ้น้องนะพันหนึ่งนี่เจ๊งแล้วมึงหา
เอาบนนี้สไปนี่นี่นี่ โอ้โอ้ อันค่อยเสียผู้เดียวห้าสิบบาทเจ้าคนสองสองคนคนละเศร้าห้าไป
โอ้มันกว่าโดนพันได้ห้าสิบมัน
โอ้ยลีลี เอาเว้าอีลีอันนี้ฮะ ป้าเขาบอกเว้านำเลยครับเอากระยาเขาดอก โอ้โห ผ่านนกเขาครับใช่ย่อยครับ กระยากระยาคนเฮาฮะอีหลีมันบ่มีเทื่อเดียว
กันแค่นี้ล่ะบอ
อืม ผมบอกเว้ายังลายดอก ห้าสิบเอาไปเลย เจ้าสองคนคนละยี่สิบห้า
อยากเห็นเขาโคมาให้ยังบ่สู้
แล้วนะครับ
ไม่ได้เลยหนู
มาแรงเลยนะครับป่วยนะ
น้องน้องไปน้องงานทุ่นเลยเนี่ย
แจ้งเกิดป่วยโดยเฉพาะ
โยโยโยโบโบกูเฮ้ย
หมวก <laughs> ป้ามีแต่ไผกับ มีแต่คนอีสานเนาะนายเนาะ เห็นเว้าได้ก็ได้ บอ
ไปนี่มั้งตั้งแล้วผู
ขาด อือจบชีวิตไปแล้วลายนึงนะครับนะ
เดี๋ยวมีสัตว์ใหญ่
อืม
ต้องสนเจอเจ๊กินสัตว์เล็กก่อน
โอ้หวานโคตรข้างกลางก็ไปน้ำโลด
เขาไปปลุกมือเช้านี่ครับโอ้ยปลาสวายตรงเฮาคาเนี่ยเขาเว้าหา
ได้ที่ได้ประคอใหญ่มาลุ้นกันครับผม
ข้าวปลาข้าวเบ็ดเช้านี่ ตื่นก่อน
แหห่อเลยลูกพี่
นี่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 มันอยู่ในตีนมันท่าน
โอ้บอลแล้วโอ้ย
บาดเด็ด
ผ่านกลัวซ้ำ บอล
ปลาโคตร ปอปลาน้อย
โอ้ย
โยโยเซฟโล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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งเซฟโล
ดึงขึ้นไปดึงขึ้นไป
นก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 
แตะสุดขวา
ปลาคอไปพุ่นแล้ว
โอ้มีงอมเลยป่ะพี่โป๊
โอ้ย
โอ้ แหมันแกะมาแล้ว
อย่าอย่าดึงแล้วได้อย่าดึงแล้วไม่ค้ำไม่ค้ำ โอ้โห คาไม้พี่น้องเอ้ยขนาดคาไม้นี่ก็วัง ยี่สิบพูนละพี่น้อง สิบโลมาแรง
มันอยู่ในเตอน้ำแบบนี้เห็น
ไม่มันงัดขึ้นเฮ้ยมันลายแท้ๆเมื่อกี้นี่นะ
ทางเลยครับมึงจะขาดถึงไหนก็ขาดไปเลย ช่างช่างมีช่างในตัว รุ่นนี้น่ะ ซื้อเหแถมอะไรไปแล้ววะ
เตรียมทาง
ถุงตลอดชีพ ปอไปแจกห้าสิบบาทคุ้มเถอะวะ
ห้าสิบบาทคุ้มนะบัตรพันเหรอมันเก๋
ค่อยให้ห้าสิบเขาคนละเช้าห้าเขาบอกว่าลมค่อยเลย
เขาบอกว่า
นิสัยนิสัย
เห็นการแค่นี้เหรอบอกคนละ
โอ้เลิกเลิกเลิกอย่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ไกลหน้าเฮือนเด้อ
ขวดใส่บ่
บ่บ่บ่ค่อย
ปุ๊บปุ๊บปานไทยปุ๊บ
สั่งบ่พายุ
ปาด
ไปเลย
จานวันเซียนโค้งเซียนเซียนคุ้มกลางนะครับยังยังนิ่งยังนิ่งยังนิ่ง
ตามระบบ
มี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  หลังจากที่พิสูจน์ทราบว่ามีปลาข้อตัวห้าวคานะครับพานตั้มเริ่มเหยียบย่ำลงในพัด พื้นปัตตภีขี้ตม
ยังบ่เห็น
ปัตตภีขี้ตม
คาดว่า อ้าวเขาทำอะไรนะ
ปัตตภี
อยากเจอปลาข้อตัวนั้นนะเดี๋ยวนี้ยังบ่เจอ
น่าเห็นบ่ครับปลาข้อใหญ่ตัวนั้นนะครับ
หายากได้ลุกอยู่ดิฮะ
มันเป็นจุลุยลงเนาะ
บ่คำได้สู้แล้วก็ไข่อยู่
ตมเพ่งโอ้นี่
เออ
นกแค่วางเตไว้เลยมันไข่เตอะ
เมื่อนี้ก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับนะ
มันมีที่สู้มัน
จากคนที่เคยมีน้ำใจต่อกันกับโบมีน้ำใจจากคนที่เคย สีเส้นสัญญาเป็นดาราค่ายกับ กลับมาถ่ายทางพี่นะครับ โอ้ยทิมแบบ จากคนที่แฮดีที่สุดกับแฮขาดก็มี เฮ้ยชีวิตผม
เอาหน้าปปูเลยละปปูเยอะเอาก่อน
เอาแล้วครับพานป่วย
ขอเก็บปลาเล็กปลาน้อยก่อนนะครับสัตว์ใหญ่ก็ให้คุณอยู่ต่อไป
นี่นะครับเป็นวิถีชีวิตอ่ะครับก็เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งนะครับพี่น้อง
เป็นเรื่องเจ้าขึ้นมาแก่ซะนี้ซะเดียวห้าร้อยเลยนะยา
โอ้ยกูงูปนั้นกูซื้อผู้เดียวห้าร้อยกูตึกกินผู้เดียวก็ได้ดอกนี่ เออ
โอ้ยทำเป็นกูจ่ายดีวะตอนนี้
เจ้าเทออกแม่เอา
ซื้อไอ้มีซื้อ
คอยสิมาผู้เดียวเลยพันหนึ่งเอา
มาขายต่อพันหนึ่งเนาะ
เทออกเบิดได้ในแง่แน่นะฮะ
ตายรถบัดนี้
ซื้อเอาดอกพันหนึ่งเหรอ
พันหนึ่งคอยซื้อเอาเลยคอยเห็นแล้ว พันนกของเขาก็เริ่มอ่อนล้าแล้วครับเนื่องจาก ห้าวฝ่ามือแล้วครับบัดนี้ฮะ แห่คาดนะครับ ต้องสู้เพราะว่ามีอาวุธอันเดียว เซฟโลนี่คาดการไว้นี่ เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยครับช่วงหลังมากกันยัง นองสำหรับนองนี่ยังตกเป็นมือหนึ่งนะครับ ช่างตั้มตกลงลายอันดับบ้วยเลยนะครับห้าคนนี่ก็ได้ บ้วยบ้วย
แย่ขนาดเลย
เซฟ เซฟโลนี่ยังซิงกันกับเซฟป่วยอยู่เนาะ
บอยยังปิดเมิดอยู่
ฮะ
โอ้ยังปิดปลายโอ้ยเมิดเลย
บอบอบอเก็บซ่าเก็บซ่า อย่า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 รอบครอบรอบครอบรอบครอบ
มันไหลไปฮะนะพี่ตั้ม
เอาเลยนะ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  บุ้ยขึ้นเมื่อกี้นี่แน่ บ่ฮอด
บอด
หัวซ้ำบ่
เออ
พี่ตั้มเจ้าเสืออยู่หน้าฮันโอ้ยอย่าฆ่าปลาเอาปลาซะก่อนอย่าเปล่า
ลงลูกมันก่อนลูกสาวเฮากัน
ปลาเพชรเมื่อจะมีความแล้ว
สะนี่
เห็นมันหืนแต่หน้าซีน่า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 มาเป้าขึ้นซอยไหวด้วย
ความไวเป็นของปีศาจ
สะนี่กดดันกันครับ
แล้ว
ไป อุ้ยมีโซนไป
ไปแล้วไปหาหน้าเจ้าสำนัก
แม่จำนะไฟไปแล้ว
ไปหาหน้าเจ้าสำนัก
ไฟ
อ้าวไผเร็วผู้นั้นได้แล้ว
กูจะตีฝั่งพี่อยู่แล้วกูตีหลังมาปูนี่
โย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  อืม
ร้อนไปหมดแล้วพี่ปอนพี่พี่มอง
โอ้โหครับพี่น้อง เขาว่าหันหลังใส่กันบ่ได้เลยครับไว้ใจกันบ่ได้เลยเด้อีกแล้วครับขับขับเด้ค่ะ
โอ้แต่สนะคือแล้วพวกไฟแล้วพวก
ไฟแล้วไฟแล้วงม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 
งมเล่นก็ดี ไพ่เฮมาปูกู
จักแล้ว
มีไพ่ปลานะ
เข้าตัวกันครับเข้าตัวกัน
เฮมาปูนี่ เฮมาปูดึงไป พี่เฮผมชุดเกี่ยว
อันนี้เป็นเป็นเรื่องธรรมชาติครับ เข้าตัวกันครับ โอ้ไฟถุงอันนี้เนาะ
ปล่อยนี่ดีนี่ปล่อย
โอ้ยคอยเว้าเจ้าหากินเลาะหิมคือเก่าฮะ
ริมดิ่งดีกว่าเนาะ
แม่น อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดปล่อยเขางมบนรถปลาคออันตัวเดียวนะฮะ อ่ะนี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับ
ป่วยบ่หือดำเลย
เราเซียนหาปลาเฮ้ยหมุดแล้วครับเห็น เออเซ็ตผ่านตั้มนี่ โอ้ย
โอ้ยอย่าลีนน้ำก็มีบ่ ปวดจะตกเจอ
ก็เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผู้มากัน มีแต่ พี่น้องเพื่อนฝูง พากันมานะครับ หาอยู่หากินยามวันหยุด ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ สวัสดีครับ
มึงอย่าเห็นมึงก็ตาดีเห็นแหขาดกูเด้อ
ตอนนี้